สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณผู้โต หรือว่าชื่อเล่นเบนค่ะ อยู่ในส่วนงานของ Academy ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนงานของในการพัฒนาบุคลากรค่ะ วันนี้นะคะเบนก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่พี่ๆสแปร์เงินสดต้องทราบนะคะว่าสแปร์เงินสดเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ค่ะในเรื่องแรกนะคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของการแต่งกายค่ะว่าพี่ๆสแปร์เงินสดเนี่ยจะต้องแต่งกายอย่างไรเตรียมตัวอย่างไรมาจากที่บ้านนะคะ อย่างแรกเลยในเรื่องของทรงผมค่ะทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ จะต้องจัดแต่งทรงผมให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ทำให้ผมเนี่ยรุงรังมาปกที่หน้านะคะ กางเกงจะต้องเป็นกางเกงสแล็กสีดำและรองเท้านะคะ ต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นสีดำล้วนเท่านั้นค่ะ ส่วนเสื้อนะคะ พี่ๆสามารถใส่เสื้ออะไรมาก็ได้ค่ะที่ทำงาน ซึ่งพอมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ พี่ๆจะต้องมารับชุดฟอร์มเพื่อมาปฏิบัติงานกับพี่หัวหน้าแม่บ้านค่ะ เมื่อเรารับชุดฟอร์มมาปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ในพอวันสิ้นสุดวันที่เราปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราจะต้องคืนชุดฟอร์มนั้นให้กับพี่หัวหน้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันแรกของการเริ่มงานนะคะ ก่อนเริ่มงานหัวหน้าจะมาแนะนำข้อปฏิบัติและจุดปฏิบัติงานนะคะ 1. ลงเวลาก่อนเริ่มงาน 2. ใส่ชุดยูนิฟอร์มก็จะมีเสื้อฟอร์มผ้ากันเปื้อน บัตรแขวนพนักงาน แล้วก็เนตรติดผมตลอดเวลาปฏิบัติงานนะคะ 3. หลังเลิกงาน คืนชุดยูนิฟอร์ม เสื้อ ผ้ากันเปื้อน บัตรแขวนพนักงานเอาไว้บนโต๊ะหรือห้องแม่บ้าน แล้วก็ลงเวลาเลิกงานค่ะ
ค่ะและนี่ค่ะก็เป็นตัวอย่างของการแต่งกายที่พร้อมปฏิบัติงานแล้วค่ะ ค่ะต่อมาเรื่องที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงเวลาเข้าออกงานค่ะ มีขั้นตอนอย่างไรไปชมกันเลย
เช็คอินเวลาเข้าออกงานของสแปร์เงินสด วิธีการเช็คอินเข้าทำงานนะคะสำหรับสแปร์เงินสดนะคะ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ในโทรศัพท์ของเรานะคะ โทรศัพท์ของเราเองเนาะแล้วก็เข้ากดไปตรงค้นหานะคะ จะมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วก็นำกล้องโทรศัพท์นะคะ ไปสแกนตรง QR code เสร็จแล้วก็จะมีแถบสีขาวด้านบนเด้งขึ้นมานะคะ ให้กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้ว จะขึ้นตัวของบันทึกการเช็คอินนะคะ สังเกตดู มีข้อความขึ้นมาถามว่าเราต้องการจะแชร์ที่ตั้งปัจจุบันของเราหรือไม่นะคะ ให้กดอนุญาตทุกครั้งถ้ามีกล่องนี้เด้งขึ้นมาถามนะคะ กดที่คำว่าตกลงได้เลยนะคะ จากนั้นพิมพ์ชื่อ เว้นวรรคนามสกุลของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้กดบันทึกข้อมูลค่ะ กดเลย ปุ่มสีน้ำเงินนะคะ เมื่อกดบันทึกข้อมูลแล้วนะรอสักครู่หนึ่งหน้าจอจะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว มีเครื่องหมายถูกด้วยนะคะ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกดหลายครั้งนะคะ กดแค่ครั้งเดียว หลังจากทำงานเสร็จนะคะ เวลาจะออกก็ให้มากดบันทึกอีกครั้งหนึ่งก็มาพิมพ์ชื่อและนามสกุลของเราเหมือนเดิมนะคะ ลงเวลาออกทำเหมือนกันเลย เหมือนกับตอนเข้างานตอนเช้า แล้วกดบันทึก แล้วก็รอจน มีกล่องข้อความขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แค่นี้การบันทึกเวลาเข้าออกงานของพนักงานสแปร์เงินสดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่ๆสามารถทำตามกันได้ใช่ไหมคะ ในเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสแปร์เงินสดค่ะว่าพี่ๆนะคะ จะต้องปฏิบัติงานณจุดปฏิบัติงานไหน ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกนะคะลานจอดรถค่ะ 2. การเก็บขยะรอบโครงการค่ะ ซึ่ง 2 จุดปฏิบัติงานนี้นะคะ ก็จะแล้วแต่พี่ๆหัวหน้างานค่ะว่าเขาจะมอบหมายให้เราเนี่ยลงณจุดปฏิบัติงานไหนค่ะ แต่สิ่งที่เราจะต้องทราบนะคะ ไม่มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของข้อควรระวังอุปกรณ์ที่ใช้ เป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาที่งานแรกกันเลยนะคะสำหรับงานนี้ก็คือการทำความสะอาดณบริเวณลานจอดและรอบอาคารค่ะ บทบาทหน้าที่นี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ หัวหน้าคะ เก็บกระเป๋าได้ลานจอดชั้น 2ค่ะ ข้างรถกไก่งองู 7384 เวลา 14 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปแจ้งนิติให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งหน้าที่นะคะก็คือการเก็บขยะรอบบริเวณอาคารค่ะ เราจะเก็บขยะณจุด วางถังขยะนะคะ รวบรวมใส่ถุงดำและนำไปไว้ที่ห้องพักขยะค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ ไม้กวาดที่ตักขยะ รถเข็นถังกลม ถุงมือยาง ไม้ปาดน้ำซึ่ง ไม้ปาดน้ำเราใช้ในกรณีที่จุดนั้นนะคะ มีน้ำขังเราจะใช้ไม้ปาดเนี่ยไล่น้ำออกค่ะ ผ้าเช็ดทำความสะอาด เราใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด ในจุดที่ถังขยะเนี่ยสกปรกค่ะ และสุดท้ายถุงขยะดำค่ะ ส่วนข้อควรระวังในจุดนี้นะคะก็คือระวังสิ่งของอันตราย อย่างเช่นสิ่งของมีคม หรือว่าสารเคมีอันตรายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเราจะต้องใส่ถุงมือทุกครั้งที่เราปฏิบัติงานค่ะ สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของสแปร์เงินสดนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และเมื่อสิ้นสุดวันนะคะ ก็จะมีการประเมินการทำงานโดยหัวหน้างานค่ะว่าเราสามารถทำงานได้ตามมาตรฐานของบริษัทหรือเปล่า ถ้าเกิดเราทำงานได้ดีตามมาตรฐานหรือว่ามากกว่ามาตรฐานนะคะ เราก็จะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ